เฮ้ย
ทำไมเขาไม่หลบอ่ะ
เฮ้ยพ่อระวังนะคะ
ถอยให้เราหน่อยแค่นั้นเองแค่นี้เอง
เฮ้ยพ่อใจเย็นๆค่ะ
หลบหน่อยครับให้ผมออกไปก่อน
อุ้ย
บีบแต่ หลบนิดนึงครับให้ผมออกไปก่อนครับ
เฮ้ยพ่อ
พอดีผมถอยไม่ได้ข้างหลังมันข้างหลังติดข้างหลังถอยไม่ได้แล้วครับ ถอยผมหน่อยนิดนึง
พ่อใจเย็นๆนะ
ครับ
เฮ้ย
ผมแค่ผ่านมาถอยผมนิดนึงครับพอดีผมจะ ออกจากซอยเนี่ยครับ
พ่อใจเย็นๆพ่อ
แต่จะมีเรื่องใช่ไหมเนี่ย ครับผมถอยไม่ได้ข้างหลังมันมีรถติด
เขาเมาป่ะเนี่ย
โทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ยโทรแจ้งตำรวจหน่อยได้ไหมเนี่ย
เขาเมาป่ะเนี่ย
ก็ รถพี่ถอยง่ายอ่ะรถพี่ มอเตอร์ไซค์อะผมมันถอยยาก
ใจเย็นนะคะ
ผมพี่ขอแล้วจะได้รีบไปพี่นะ
อุ้ย นี่เขาตีรถเราอ่ะเขาทุบรถเราค่ะพ่อเขาทุบรถเรา
ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ยอมแล้วว่ะ
พ่อใจเย็นๆนะพ่อระวังนะคะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆพ่อใจเย็นๆค่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พ่อ เฮ้ย เขาจะตายไหมอ่ะ เฮ้ย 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 เขาจะตายไหมคะพ่อ
ทางมันปล่อยมัน